สวัสดีครับช่องนครวงศาเสกครับพี่น้องดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับมื้อนี้นะครับ พาพี่พ่อน้องมาเบิ่งบรรยากาศขนของขึ้นรถเมื่อบ้าน นะครับเนื่องจากโควิดมานะครับได้กลับบ้านนะครับหยุดงานหลายมื้อนะครับก็เลยขนของก็เต็มรถมอกอกพี่น้อง สิพากันเมื่อ นะครับ ทางพูนมุมพุ่นไกลๆพุ่นกำลังรับเงินรับคำ บรรยากาศขนของเมื่อบ้านครับพี่น้องครับ ยังมาไล่ผู้ใดนี่
1 22 23 24
มาไล่ผู้ใด
นับไม่นับไม่อีก มาไล่เฮานี่ล่ะไอ้เด็กน้อยมันสิแรกไอ้เมงมันสิแรกก็เลยนับว่า
แลกจักบาท
มันสิแรกเท่าใดก็แรกมันสิเอาไปไว้ให้แม่
1 2 3 4 5
สิเอาไปให้แม่ของคอเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยแลก
6 เอาแม่จับอันนี้ไว้ข้างหลังอันนี้เด้อ
โอ้สิไปคล้องข้อแม่
8
โอ้
9
เอามาไล่ไปคล้องข้อแม่
มาไล่ เดี๋ยวมาไล่ไปคล้องคอ
บอกแจ็คมันเมื่อมันก็ติด
บอกแสงมันสายตรง
สายตรง
อันนี้อ้อมบัดนี้ครับ
มันบ่ได้อ้อม
เขาทำเวลาดิ
มันเลยแค่5 กิโลเองมันเกินเพื่อนแค่5 กิโลเอง กะเธอว่ามันใจกับบ่ได้พา
ใครออกก่อนไปคันนั้น
เอา
พอเขาทำเวลา
เอาสรุปง่ายๆเลยก็ได้
ใครออกก่อนไปคันนั้น
ไปออกก่อนไปขั้นนั้น ครับบรรยากาศขนของเมื่อบ้านพี่น้องนะครับรถเต็มหม้อกอก
เต็มมูกกุกนั่งกระบะท้ายเป็นตากแดดหน้าเละมาแต่เตา
วันนี้ต่างคนต่าง เอิ้นพ่อเอิ้นแม่มาครับเมื่อพี่น้องจักว่ามือใดสิได้ขึ้นมาก็เพราะท่านมีไฟมั่นใจจักคน นะครับก็เลยขนของเมื่อนะครับเนื่องด้วยโควิด ข่าวคอง โอ้ขนของเมื่อไหร่วะนี่
แม่นครับ คนของกลับบ้านปิดเทอมหน่อยนะ
อัน ปิดเทอมน้อย
แม่น
โอ้ ได้เงินได้ค่ำไปนี่
ได้แล้ว
ได้แล้วเรียบร้อยพร้อมเดินทาง อันนี้พ่อสิ โอ้สวัสดีครับผมโอ้มาครับลูกบ้านอยู่ไสดีพ่อนี่
อยู่โนนสัตว์
นนศาสตร์
โนนสัตว์
ทั้งไหนทั้งพุ่นบ่
แบง
โอ้ครับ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 มาพ่อ ครับบรรยากาศขนของเมื่อบ้านครับพี่น้องครับ ก็เลยพาพี่พาน้องยางเบิงเลาะๆเล็กๆน้อยๆนะครับเตรียมตัวออกเดินทางกลับบ้านกลับซองนะครับ ถ้าเมื่อบ้านกับหลายคนนะครับผู้ใดผ่านทางเดียวกันไปน้ำกัน ครับบรรยากาศนะครับ จุ่มโซกัน
แม่น
กันย้อนพักกันยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเนาะ โอ้ คือนางเฮ็ดอิงตึงไปจังได๋
ใจหนีไปกระเมื่อยใจหนีก็ดังคิงเครียดตัว
นี่เท่าไรนี่
หนีพันกว่าพูน
โอ้ยไปเส้นบ่ได้เส้นเขาเส้นน้ำบ่
นั่นเผอิญว่าเฮือไปห้องไปอยู่ใกล้ๆหนึ่งกับ บ่เป็นอย่าง
บ้านอยู่ไสบ้าน
บ้านดินจี้นี่
บ้านดินจี้โอ้ยเมืองย่ำไหนก็ได้ดอกกัน
แม่น จ้า
บ่ได้ยากขี่รถยังมา
อันให้อันหน้ามารับ
ตี
ค่อยๆย่าง
อย่าว่ายางไปนำทางนะว่าพี่บ้าดิ
คุณไปโซ่ถ้าหุ่นเขาก็ไปดู
เออเดี๋ยวสิไปทยอยไปเทละหม่อง บรรยากาศครับบรรยากาศโอ้ของผู้ใดคือหลายแต่รถนุ่งตึกเลยนี่ คนของเมื่อไว้บ่นี่ โอ้ห้วยโอ้พากันนับเงินทางนี่ โอ้
เป็นไงมาถึงเครื่องนะ
บรรยากาศขนของเมื่อบ้านครับ โอ้คือจะได้หลายแต่เต็มมือเต็มตีนแค่นี้
แบ่งเศร้า
เสียเงินตี พากันรับเราบ่พากันนอนอยู่นี่ รับแล้วเมื่อใดเมื่อตอนไหน
ครับ30
30
พักผ่อนก่อนครับเรียกของ
โอ้ สิได้มาอีกอยู่ ครับบรรยากาศเล็กน้อยครับพาพี่พาน้องย่างบึง นะครับ โอ้ยตอนนี้กำลังพากันรับเงินรับคำ ต่อแถวกันรับเงิน คุณพี่น้อง ต่อแถวไล่ทำไทยพากันรับเงิน เตรียมตัวสิออกเดินทางนะครับบ้านไฟบ้านมัน โอ้ได้นับรวยๆเนาะ ได้เท่าใดเนาะค่ะ
หลายครับมื้อนี้เพราะว่างานเราถูกยกเลิกหลาย
ได้เท่าใด ก็เลยบ่ได้
แม่นก็เลยบ่ได้หลาย
ขี่รถหยังมา
สิอยู่บ้านพักก่อนเก็บของก่อน
โอ้ มันหลายบ่นั่นติ
แม่น
มันจะได้ขึ้นมาอีกอยู่
สิได้คืนมาอีกอยู่
ครับบรรยากาศเล็กน้อยครับโอ้ใส่เงินเดี๋ยวนี้
ไม่มี
โอ้ย ครับบรรยากาศเตรียมของกลับบ้านครับพี่น้องครับ อันนี้พระเอกโจอี้ครับพี่น้องโอ้ ปาด
มาลักมาไล่พระเอก
คือโซ่คือมันครับเถอะ โซ่ปิดวง ปิดวงหน่อยเขาว่าปิดวงหน่อยโอ้พระเอกโจอี้พี่น้อง มาไล่เล่าหอยย่ำยางอยู่นี่ นะครับ บรรยากาศเล็กหน่อยครับพาพี่พ่อน้องยางบึง โอ้อันนี้พระเอกนกเกอร์ครับพี่น้อง ได้เงินไปเด่น
อันเพิ่นจะโอนให้ครับ
โอ้โอนให้ที่หลังเนาะโอ้รับแบบสภาพแบบโอน เมื่อใดเมื่อใด
น่าจะกลับมื้ออื่นครับเพราะว่ามื้อนี้ว่าจะ พัก
โอ้มันค่ำแล้วเนาะเอามืออื่นจะกลับ ครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง ได้เงินไปนี่
ได้แล้ว
โอ้กับพากันยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเนาะ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ได้10 บาทนะ
อันได้หลายอยู่แต่ว่าหักค่ายกลังค่าประกันค่ะ
นู่นนี่นั่น
นู่นนี่
เหลือ10 บาท
สรุปแทบช็อก
แถบช็อก
อารมณ์เสีย
แถบช็อกค่ะแถบช็อกตอนนี้นะ
นั่งอีกก่อนพี่น้องโอ้คนนี้คือต่ำเก็บกำเต็มมือแต่ท่านี่คุณอ่ะ
นี่ละอันใจมันมึงอันนี้นะ
เป็นนี่เขาจะตีว่าอยู่นี่โอ้ยตานาย ครับบรรยากาศเล็กน้อยครับ พระผีพระน้องยางเบิงครับเล็กๆน้อยๆครับ จ่ายเงินพูนพากันเข้าห้องเย็น รับเงินต่อแถวกันรับเงิน
โอ้ยแล้วออก
อันนี้ทีมเจ้าหนี้ครับพี่น้อง แม่ค้า เก็บเงินผู้ใดเส้น เขา ผู้ใดเส้นเขาก็นั่งขาดักเก็บเงินครับพี่น้อง ทีมเจ้าหนี้ครับ ทีมลูกหนี้ ทีมลูกหนี้กำลังรับเงิน อยู่ทางในผมพี่น้อง นะครับ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆโอ้ พาผีพาน้องยางบึง เจมาดำ
ผมมาเด้อ
เจมาดำได้หลายปานใดเจมาดำเนี่ย
ของผมอ่ะ มีอยู่นี่ล่ะ
อยู่ในใจเลยติ
ในใจนี่ล่ะ
เปิดเผยบ่ได้
เปิดบ่ได้
โอ้ยแต่นายเนาะ ครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับพาผีพาน้องยางบึง กับบรรยากาศสิกลับบ้านครับ ขนของเมื่อ คันนี้บ่ เอา
เลขช่อม่วง
ครับสิเมื่อแล้วครับนี่
กลับบ้านแล้วนะ
ลงบขส.ร้อยเอ็ดบ่ โอ้ เอาโชคดี เนี่ย เพิ่นสิไปแล้วเด้อหั่นไปนำเขาบ่หั่น ฮะ หันไหม
คันแดงออกก่อนไปคันนั้น
นี่นะคันนี้นะสิออกก่อน
ไปตีวันลีบ๊ายบาย
ฟ้าไปตีบอลเล่เอาบอกให้งึดเถอะ บ่เมื่อยบ่ย่อบ่งินเนาะ ฮะ
แม่ไอ้แม่นะหลับมือไปส่งไอ้ที่บขส.ร้อยเอ็ด
คันใด คันนี้บ่ถอยออกมานี่บ่ เอาไปสั่น
รถไถรถแซกบ่
คันผู้ได้เฝ้ากับไปน้ำเขาก็ได้ดอกไม่ได้ยากดอก
เมื่อน้ำไป
ไปทำไม
ไปแล้วก็ค่อยต่อรถร้อยเอ็ด
ก็ไปทำไม
ก็ไปทำไมคือรถน้ำเขาทำไม
บ่ท่านได้เก็บของเลยแม่
สั่งยังอยู่คือไปเก็บมันแล้ว
เอากันบ่ท่านไหนเงิน
ในเงินเอี่ย
ครัว
ไปรักเท้า
อุ้ยมึงก็ยังเอาก็ได้เดี๋ยวนี้มึงให้เขาโอนให้ก็ได้
ครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ นะครับมือเก็บเงินเก็บตัวออกเดินทางกลับบ้านไผบ้านมัน นะครับ
เต้านิ่งเนี่ยเยอะยังหลายเขีย
เตรียมตัวออกเดินทางครับพี่น้อง นะครับ ผู้สิมีรถมีล่าผ่านทางก็ติดต่อไปน้ำกัน ไปฟ้าเมื่อเขาสิออกแล้วกัน
บ๊ายบายจิวเล่ก่อนค่ะ
อันนี้ถ่าแต่ไม่ยังงาได้บ่ได้ถ่าผู้ใดได้นี่
อี มึงอยากไปใส่มึงใส่หัวทองนี่แม่
เอามึงคือสิหลายเทเม
รถกระที่จอดขวางรถไหม ชอบ มานี่เลยจ้ามานี่เลย
เสียกมัน
ตูนมาได้ที่ดีจ้ะนะ
เสียกมันอยู่ใส่
แต่ที่อำเภอ
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดบ่ โอ้ของหลายกว่าคนตัวบ่ได้นี่ ของหลายกว่าคน เอาคอกใส่จังได๋ว่ามีลิงหาบ่บ่ได้ขึ้นบักพร้าวด้วยนี่
ของหลายแท้
ของหลายกว่าคนอยู่ว่ะ
มันนี่สิไปเปิดรีสอร์ท
ได้อยู่ดอกนี่
มันสิปิวมันสิปิว
บ่ปิวหรอก
รีสอร์ทอยู่ร้อยเอ็ดมันก็มาแซ่บ
แอบแง่ใส่กันมุนใส่
เอาผู้ใดเอาคู่น้ำเมียบ้านนี่ ปานที่บ่มาอีก
เขาผักน้าวแม่กระตู
ผักเหง้าจะได้
โควิดมันบ่เซาเขาจะได้ล้ำเสียคอ
วันที่8ที่เพิ่นก็นัดมาอยู่นี่ วันที่8ที่นู่นนี่นั่นเพิ่นก็นัดมาอีกอยู่นี่
ที่8กับ50 50แม่ไว้ใจบ่คันได้เด็กโควิดน่ะ
เพิ่นได้ลำคือเก่า
ว่ามันขนาด
ครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องนะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่ง นะครับบรรยากาศขนของเมื่อ บ้านอยู่ไสบ้าน
อยู่หน่อยมันเป็นสายใหม่แล้ว
บ้านผมอะครับ
ครับ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
อยู่อำเภอจังหารเลยบ่
อำเภอเมืองติดจังหารครับ
โอ้จังหารร้อยเอ็ดวัดจังหารร้อยเอ็ดเพราะว่าอยู่จังหาร อยู่อำเภอเมืองติดจังหาร
ครับ
เอาน้ำมันยังเทใส่นี่เหรอ
เทอยู่
มันบกไรเลยนี่เฮ้ยแซก คันแล่นนี่จะน้อยนี่เบิดได้นี่ หมอน้ำจะได้บ่มีน้ำ เทอะไรเติบด้วยนี่แซกเอ้ย
มันเติม
บ่มีน้ำเลยนี่ คันแล่นนี่นั่นได้นี่ควันตุบกุ้มขึ้นได้นี่ บ่ได้เติมจักมือล่ะ
เติมมาตั้งแต่นั่นแหละครับ
โอ้มันบก มันแห้ง ไว้คันบ่เติมนี่แม่นแล่นเมื่อนี่เรียบร้อยได้นี่ เติมมันล้นออกเลยเติมนี่น้ำนี่ อย่าปล่อยมันว่างน้ำ เบิดขวดหนึงก็บ่พอนี่ เสียรถนี่ คุณนะ โอ้ยคันแล่นเมื่อนี่ไม่เรียบร้อยได้นี่ ฮ้อนวือๆควันกลุ่มๆขึ้นเลยนี่หม้อน้ำใหม่ ใส่เลย
มันต้องใส่อยู่บ่
ใส่หมองใส่น้ำมันติ
ปลายปีนี้ถ้าบอกค่าโควิด
ไม่ว่าถามก่อน มันเหี่ยวออกล่างบ่
บ่ได้หรอครับ
ใส่ได้เบิ่งก่อนมันสายเย็นลงไปหากันบ่ เอ้า มันหมอปัดน้ำฝนตัวนี้
บ่ จากเนี่ยไม่ต้องฟอผมพาเหตุ
ฮะ พอบ่ใส่เห็นบ่ เอาไปมันเทบ่บกมันแห้งอยู่บ่เท่านี่ เอามาใส่มันเต็มใส่มันเต็มในน้ำนี่มองนี่
ข้างในนี่ปู
ไปให้มาอีกใส่มันเต็ม ครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องสิเมื่อ ครับตอนนี้กำลังขนสิ่งขนของเมื่อครับ
จะไม่เอาตั้งรถแก้เสียผ่าเมียบ้านซะบอก คนจะเมียได้บอก
เขามาเที่ยวงานกาชาดบ่
มากับมา
ขี่มอไซค์
แม่เราจำได้ไหมข่อยบ่ได้เดี๋ยวข่อยผมยาว ข่อยบ่ได้
โอ้ยกี่ทหารเยอะแยะ บากัน บักที่บ้านสอหอมาแตกกูก็ไม่ดาบกับบ่ยางมา
ครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับสั่งพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับฝากนี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ นะครับฝากกด Subscribe ให้นำแน่นะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
เปิดห้องอาทิตย์นี่เนาะ ตันห้อง ไปกาชาติ